Make Love. สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรื่องความสุขทางเพศ อย่าปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับมือ หรือเผชิญกับปัญหาคนเดียวนะคะ เพราะเป็นความสุขที่สร้างได้ด้วยคนสองคนค่ะ ถ้าคุณภรรยาไม่รับฟังถึงปัญหาที่เกิดขึ้น หรือไม่ร่วมหาทางออกให้คุณสามี อาจถึงคราวพบทางตันในความสัมพันธ์ค่ะ ไปติดตามเรื่องราวในรายการ Make Love ว่าสุดยอดภรรยาเขาสร้างความเป็นไปได้สำหรับการสร้างรักที่สมบูรณ์แบบอย่างไร ไปติดตามกันเลยค่ะ
เคยมีปัญหากับคุณสามี
มีค่ะ มีเยอะด้วย
อืม มีเยอะด้วย
มีเยอะเยอะแต่หลอกตัวเองมานานแล้วค่ะ
จริงนะคะ
ทำใจ
อา
เข้าใจ ไว้ใจ
อ้อ
ไม่เป็นไร
อ๋อ ไอ้ ไว้ใจนี่อีกหนึ่งเรื่อง ปัญหาที่แฟนเรามี มีอะไรบ้าง
หนึ่ง ไม่เสร็จ พอเขาจะเสร็จ
โอ้ ค่ะ
เขาก็ไม่เสร็จ เขาก็อ่อนตัว
อ้อ
พออ่อนตัวเสร็จ
อ้อ เราก็
เราก็
ค้างอยู่อย่างงั้นเออ
งง
เราก็งง
เราก็งง พองงเสร็จ
<chuckles>
ทำยังไงดีล่ะ
ค่ะ
หลังๆหนักค่ะเป็นเดือนไม่มีอะไรกันเลยค่ะคราวนี้
ยังไงคะ ค่ะ เห็นบอกว่าสามีพี่รำพึง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ อุ๊ย ขี้หงุดหงิดเหวี่ยงวีนจังเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเพราะอะไรคะพี่
ก็ไม่ทราบว่าจะเข้าสู่วัยทองหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ
โอ
ก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงจะให้สามีแบบอารมณ์ดีเหมือนเมื่อก่อน
้
ปกติเขาเป็นคนที่อารมณ์ดี
อืม ค่ะ
ขี้เล่นอะไรชอบแหย่จุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะๆ
แล้วมาพักหลังเนี่ยค่ะรู้สึกว่าจะแบบหงุดหงิดง่าย
โอ๊ ย
อย่างหนึ่งไม่ไม่รู้ว่าเราจะแบบ ไม่ค่อยกุ๊กกิ๊กเขาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่ทราบ
อ๋อ
สามีพี่นะเป็นเขาเป็นพ่อค้านะคะขับรถมอเตอร์ไซค์ทั้งวันนะคะคือขับขายของ
ใช่ค่ะ เป็นเด็กแว้น
ไม่ขับรถพ่วงข้างขายขายขนมขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อขายของขายของ โอเคค่ะ
แล้วทีนี้เขาเขาก็จะเหนื่อยใช่ไหมแต่เราไม่รู้นะคะว่าเขาเหนื่อยอย่างนั้นเวลาเราจะนอนกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมีเอ่อเขาจะมีเขาก็เหนื่อยอะค่ะแป๊บเดียวเขาเหนื่อย
อืม อา ค่ะ แป๊บเดียวเหนื่อย
ค่ะอย่างเงี้ยเราก็แบบหึอะไรเนี่ยเราก็สงสัยเอ๊ะมันเป็นยังไงเนี่ย
คุณผู้หญิงอย่าเขินอายนะคะ คุยเรื่องเพศสัมพันธ์อย่างตรงไปตรงมา และก็มีส่วนรับผิดชอบในการสร้างความสุขซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมอยู่ในมือคุณค่ะ
แล้วทีนี้พอเพื่อนเรามาแนะนำว่า เอ้ยเนี่ยตัว วี เอ็ม Plus เนี่ย
ค่ะ
ลองเอาไปลองสิ แฟนเราใช้ได้ผล ได้ผลจริงไม่จริง
ค่ะ
ตื่นค่ะ ปกติปลุกกันเป็นชั่วโมงมึงก็ไม่ตื่น แต่ตอนนี้แค่นิดๆหน่อยๆ
อะฮะ
ลุกเล่านิด
ไม่ขี้เซาอีกต่อไป
ๆถูก
อ๋อ
พอไม่ขี้เซาเสร็จก็เริ่มเสร็จ
อือฮึ
พอเริ่มเสร็จเสร็จแล้วก็คือถึงจะยังหมดแรงนิดๆหน่อยๆ แต่พอติดต่อกันไปอาทิตย์สองอาทิตย์ตอนนี้ดีขึ้น
โอ๊ย เลิศมากเลย
เลิศ
พี่เขาแนะนำเขาทานดูแล้วลองดูลองให้แฟนทานดู
ค่ะ อ๋อ
ก็เราก็เลยลองให้เขาทาน พอวันแรกก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรน่าจะเม็ดที่สี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็บอกเออเขารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนนี่ว่า
spark spark เออ
เมื่อก่อนไปจับก็ยังเฉย
spark พอกิน วี เอ็ม Plus ปุ๊บจับปุ๊บเป็นไงคะพี่ลำพึง
หันทันที
มันดีตรงนี้อะคุณผู้ชม
อันนี้ก็ทานจะหมดกล่องแล้วนะคะ
เป็นไงบ้าง
รู้สึกว่า เอ่อถ้าเราทำกับข้าวหรืออะไรอยู่อย่างเงี้ยเดินผ่านก็จะจับก้นมั่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าถ้าแบบเราถ้าเราแต่งตัวหรือเราเลี้ยง
แม่มึงเนี่ย
แต่งตัวหรืออะไรก็ จับหน้าอกมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยคือจุกจิกเหมือนกับตอนที่เราแต่งงานกันใหม่ๆที่เราต้องการเลย
แต่งงานกัน ยังอย่างนี้เลยที่เราต้องการเลย
ยอด
ฟังวิทยุอะค่ะเปิดไปเพลงฟังเพลงไปพอเขาโฆษณาแล้วทีนี้อ่ะ
ค่ะ
วี เอ็ม Plus อะไรเงี้ยจะซื้อให้แฟนกินแล้วแหละอะไรเงี้ย
ฮือเลยใช่ไหม
ลองดูเริ่มอะเริ่มมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วมันก็ผิดปกติอะจ้ะทำไมเข้านานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วลงไปแล้วนานมาก
Make Love หนึ่งครั้งนี่
นานค่ะ
ฟินหลายรอบมากอย่างนั้นเลยไหมพี่หนูจริงว่า
จ้ะ ค่ะ จริงนี่เรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงเลย
เอ้ย
แต่แฟนพี่หนูนี่ ไม่เบิ้ลนะคะ
ไม่เบิ้ลเหรอคะ
แต่นานนะคะน่ารำคาญเลยทีเนี้ยค่ะ
โอ้ยนานแล้วหรือขอบคุณประสบการณ์ดีๆนะคะวันนี้ที่เอาเรื่องการ
ค่ะ
Make Love มาแชร์ให้แฟนรายการได้ฟังกันด้วยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วชีวิตคู่ของคุณต่อจากนี้จะยอดเยี่ยมสมกับที่รอคอยครับ
Make love.